เราเป็นผู้ผลิต เราขายเต็มรถพ่วงถ้าไม่เต็มรถพ่วงเราก็ไม่ขาย รถพ่วงคันใหญ่ๆ2พ่วงเต็มพ่วง เราได้รับออเดอร์จากเซลล์คนหนึ่งมา อันนี้คือ ไม่จริงนะคะ อันนี้คือไม่จริง
คือไม่มีออเดอร์จริงเหรอ
ได้ ไม่มีออเดอร์จริง ได้รับออเดอร์จากเซลล์คนหนึ่งมาเขาบอกว่าออเดอร์นี้สมมตินะคะ10,000 ตัน 10,000 ตันได้รับออเดอร์มา ทางฝ่ายจัดทางธุรการเซลล์เมื่อได้รับออเดอร์มาจากพนักงานขายก็เลยมาเปิดใบสั่งขายขึ้นมา ว่ามีการสั่งขายสินค้า 10,000 ตัน เสร็จแล้วก็เลยส่งใบสั่งขายเนี่ยไปให้กับฝ่ายจัดส่งนี่มันจะเป็นระบบแปลว่าผู้จัดการบัญชีต้องรู้ระบบนะว่ามันไปยังไง ไปให้ฝ่ายจัดส่งพอฝ่ายจัดส่งได้รับใบสั่งขายฝ่ายจัดส่งก็เลยเตรียมสินค้านะขึ้นรถ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเตรียมสินค้าขึ้นรถก็มีการชั่งน้ำหนักอันนี้เป็นการขายเครดิตแล้วรถก็ออกไป
ชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นรถ
ชั่งน้ำหนักก่อนไม่เอาของขึ้นรถสิแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนักคือตอนรถพ่วงมันเข้ามาเราก็ให้ชั่งน้ำหนักรถเปล่า พอรถออกเราก็ให้ชั่งน้ำหนัก
อ๋อ ทั้งหมด
รวมทั้งหมดหักราคารถเปล่าก็จะเป็นน้ำหนักสินค้า แล้วฝ่ายจัดส่งก็เซ็นคนรถก็เซ็น ฝ่ายคลังสินค้าก็เซ็น ก็ปล่อยรถตัวนี้เปิดประตูโรงงานรถก็ออกไปเป็นพ่วง จบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเดือนสมมตินะคะมกราคม เกิดขึ้นตอนเดือนมกราคมก็จะเป็นแบบนี้เลยทั้งเดือน ทั้งเดือนเป็นแบบนี้ ต่อมาพอถึงสิ้นเดือนมกราคมจะมีฝ่าย audit เขาเรียกว่าฝ่ายตรวจสอบภายในเข้ามาเดือนละครั้ง ฝ่ายตรวจสอบภายในจะมีฝ่ายตรวจสอบภายในด้วยนะเข้ามาอีกเดือนละครั้งนั่นหมายความว่าตอนฝ่ายตรวจสอบเข้าคุณคิดว่าจะเข้าเดือนมกราเพื่อตรวจสอบเดือนมกราหรือเข้ากุมภาแล้วตรวจมกราคะ
ครับ
เข้ากุมภาแล้วก็ไปตรวจ มกรา ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ ฝ่าย audit ฝ่ายตรวจสอบภายในเข้ามากุมภาแล้วก็เลยไปตรวจ มกรา
โอเค
พอไปตรวจมกราก็ตรวจเสร็จแล้วก็ตรงเซ็นลายเซ็นว่าตรงแล้ว audit ก็กลับ ทีนี้ขึ้นเดือนกุมภาก็เกิดการขายแบบนี้เกิดขึ้นอีก เดือนกุมภาก็ต้องถูก audit อีก audit ก็เข้าอีกมีนา คุณคิดว่าไปตรวจเดือนไหนคะ
กุมภา
ก็ไปตรวจกุมภา
อ่า
เขารู้ธรรมชาติของ audit แล้ว มันไปแก้ผิดเดือนมกรา รู้ว่า audit มาตรวจ กุมภาเฮ้ยรู้ธรรมชาตินี้ตรวจกันมาประมาณ5 ปีเป็นอย่างนี้ ทั้งทีมเขาก็เลยไปทำอย่างนี้กันอ๋อรู้แล้ว ก็เลยมีออเดอร์เข้ามาออเดอร์ผี เสร็จแล้วเนี่ยออเดอร์ผีตัวเนี้ยก็เลยไปเปิดบิล มกราตอนนี้ยืนอยู่ในเดือนมีนานะ เข้าไปแก้ไขบิลในเดือนมกราแต่บิลที่เป็นเดือนมกรานั่นน่ะคือบิลของล็อตที่สินค้าออกไปแล้วไปลบรายการสินค้านั้นออกทั้งหมด บางทีก็คือแก้รายการแค่เฉพาะรายการสินค้าใหม่แต่ลูกค้าเจ้าเดิม แล้วขนออกไป ขนสินค้าออกไป อ้าวเท่ากับว่าสินค้ามันก็ไม่ตรงนะสิถูกไหมคะ แล้วการไปแก้แปลว่าบิลเนี้ยมันจะเบิ้ล10,000 10,000 ตันเนี่ยสองรอบ
เอาของออกไป
เพราะเอาของออกไปสองรอบรอบแรกเอาไปจริง รอบที่สองน่ะไม่จริงกลับไปแก้ของเก่าพอแก้ของเก่าเสร็จบางทีลืมกลับไปทำให้มันกลับมาเหมือนเดิม แล้วรู้อยู่แล้วว่าระบบการควบคุมคลังสินค้าไม่ดี ก็เลยทำแบบนี้ปุ๊บเอาสินค้าออกไป ทั้งพวกนะคะ ในล็อตนั้น บางครั้ง ลบบิลใบนั้นทิ้งหมดแล้วก็เปิดบิลใบใหม่ขึ้นมาก็คือชื่อลูกค้าเจ้าใหม่แต่เป็นลูกค้าในบริษัทเราหมดเลยนะ แต่จริงๆแล้วสินค้าตัวนั้นที่มันออกไปเนี่ยไม่ได้เอาไปให้กับลูกค้ารายที่เปิดบิล แต่เอาไปให้กับคู่แข่งที่จังหวัดเดียวกัน ในละแวกโซนภาคเดียวกันเพื่อขายสินค้าในราคาที่ต่ำ สมมติบอกว่าสินค้าตัวนี้500 บาทเอาไหมฉันขาย200ก็ไม่มีต้นทุนอะไรนะคะแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน ออดิตไปตรวจเลยไม่เจอ ระบบนี้เพราะอะไรคะ คะ
เขาไม่ตรวจการรับชำระเหรอคะเขาไม่ตรวจลูกหนี้
ก็ลบลูกหนี้รายเดิมทิ้งแล้ว
แล้วเขาไม่นับสต็อกเหรอคะ
ก็ระบบคลังสินค้าไม่มีไม่ดีนับสต็อกนับไหมนับ เดี๋ยวฟังนะนับสต็อกไหมเขาทำยังไงกัน พอทำแบบนี้ไปปุ๊บสินค้าไป ระบบรับชำระหนี้ก็มาปกติเพราะว่ามันเท่ากันกับบิลแรก นึกออกไหมฮะเพราะมันเท่ากันกับบิลแรก แต่ปรากฏว่าอ้าวแล้วทำไมตรวจเจอ เพราะเราไปตรวจสต็อกเราไปตรวจบิลเราไปตรวจลายเซ็น เราก็เลยเจอ